ต่อกันที่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด โจทย์บอกว่า แบ่งหนังสือ ยี่สิบ เล่มออกเป็น หก กอง โดยกองละ สาม เล่ม สี่ กอง และกองละ สี่ เล่ม สอง กอง แล้วโจทย์ถามว่าจะแบ่งได้กี่วิธี อันดับแรกเราก็มาเขียนสิ่งที่รู้จากโจทย์ก่อนเลยก็คือ หนังสือ ยี่สิบ เล่ม แล้วก็แบ่ง หก กอง แบ่ง หก กองใช่ไหม แล้วเขาบอกว่ากองละ สาม เล่ม จำนวน สี่ กอง อ่ะ แล้วก็มาเขียน กองที่หนึ่ง ก็คือ สาม เล่ม ต่อมา กองที่สอง ก็สามเล่มเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่า สาม เล่ม สี่ กอง กองที่สาม สาม เล่ม และกองที่สี่ ก็คือ สาม เล่ม นี่ เราก็จะได้ว่า นี่ก็คือ กองละ สาม เล่ม สี่ กอง ตามเงื่อนไขสีฟ้า อ่ะ แล้วต่อมา เสร็จยัง ยัง เพราะมันมี หก กอง กองที่ห้า กองที่ห้ากี่เล่ม กองละ สี่ เล่ม สอง กอง แสดงกองที่ห้า สี่ เล่ม และกองที่หกก็ต้องกี่เล่มด้วย ก็สี่เล่ม อันนี้ก็จะเป็นตามเงื่อนไขก็คือ กองละ สี่เล่ม สองกอง ก็คือตามเงื่อนไขของสีเหลือง อ่ะ เมื่อเราจัดเป็นกองเสร็จแล้ว เราก็มาหาวิธีที่ว่าแบ่งได้กี่วิธี ดังนั้น แบ่งหนังสือได้เป็น ในการหาก็คือเราต้องเอาจำนวนของหนังสือทั้งหมดก็คือ ยี่สิบ เล่ม ยี่สิบ เล่มก็คือ ยี่สิบ แฟก ส่วนด้วยที่เราแบ่งก็จะมีกองที่หนึ่งก็คือ สาม เล่ม ก็คือ สาม แฟก กองที่สอง สาม เล่มก็คือ สาม แฟก กองที่สาม สาม เล่มก็คือ สาม แฟก กองที่สี่ก็ สาม เล่มเหมือนกันก็ สาม แฟก กองที่ห้า สี่ เล่ม สี่ แฟก และกองท้ายกองที่หกก็คือ สี่ แฟก อันนี้ก็คือวิธี ซึ่งถ้าเราคิดก็คือมันเลขค่อนข้างเยอะ ดังนั้นก็จะขอติดไว้เท่านี้ นะ ไฮไลท์ไว้ด้วย เดี๋ยวเผื่อสงสัยนี้จำนวนกองก็คือมาจากตรงนี้ ส่วนด้านบน ด้านบน ด้านบนก็คือมาจากนี่จำนวนเล่ม ยี่สิบ เล่ม อ่า นี่ก็จบในส่วนของข้อ ยี่สิบเอ็ด การแบ่งหนังสือ